ทำไมสวยจังอ่ะ
นี่ครับย่าชีก็
จริงบอก โอ้ทีพีสกินไง790
นะครับเตรียม
บาท เซรั่ม 890ไม่พูดเยอะ
890 เอาไปไว้ไหน
นะครับขอบคุณมากนะครับนี่นะครับ
08638641
ก็เดี๋ยวย่าชีก็
จำแม่นจัง
จะสักการะองค์ปู่แล้วนะครับนี่นะครับผม
โอ้พี่แอนไปเที่ยวนะเนี่ยหนูดูในคลิป
คิดถึงค่ะ บอกเอ๊เคยพลาดบอกไอ้ยังว่าสั่งว่า ไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
อ๋อบุญด้วยเที่ยวด้วย
โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเด้อ
ค่ะเพิ่งมาถึงเหรอ
แม่นเพิ่งมาถึงเมื่อกี้น่ะ
นี่ครับย่าชีก็เตรียมสักการะองค์ปู่แล้วนะครับ
จากนางฟ้า
ก็เตรียมรำชุดต่อไปนะครับผม อะไรเนี่ยไม่แล้ว
มาเจอ พอดีเลย ตอนนี้มี5 ท่าน
ชุดต่อไปก็เตรียมแล้วนะครับ FC ทุกท่าน
วันนะครับ แอนชื่ออะไร คุณอะไรครับลืมลูกก็ลืมแม่ก็ลืม ลืมชื่อ ไม่ออกชื่อ
คุณสมคิด
คุณสมคิด
นี่เราซื้อไก่เฮ้อซื้อไก่
แล้วก็ ย่าที่จะรำให้ วันนี้นะครับโอกาสดีมากเลยทาง เพลงปู่ปาริจิตนะครับดังไปทั่วขอนแก่นนะครับวันนี้ เราบรรดายูทูบเบอร์
ครับก็เตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วนะครับ
หลายคนครับ
FC ทุกท่าน
ชาวบ้านเขาเห็นเขาจะเริ่มมาความพร้อมเพรียงความสวยงาม ได้ที่ยังเสียดายเลยแม่ทัพไม่ได้ไปด้วย ลำประมาณ30 ท่านนะครับยูทูบเบอร์ แบบตะลึงทั้งงานเลย
ไปข้างหน้านะเจ้านะไปตาย
แล้วเขา จะมาที่นี่นะ บอสวีอาร์บอกว่าถ้าถึง30,000ครับเขาจะนำทีมกองยาวผู้หญิงแล้วก็นางรำของเขามารำที่ปู่ปาริจิตนะครับ
สวยมาก
ครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละเมนกราบคุม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนอละเมนเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับผม นะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ย่าชีก็จะมา สักการะองค์ปู่นะครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ